คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ ยังคงอยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋ายังคงอยู่ที่ค่ายเกมของ Pragmatic Pragmatic Play นะคะ และหนูจ๋าก็มีทุนมาที่ หกร้อย บาท ค่าย Play นะ เกมค่าย Play นะท่านผู้ชม จะมีเกมไหนที่แตกดีอีก ใน ใน ในค่ายนี้เล่นไปหลายเกมแล้วอะ เฮ้ย เล่นเกมนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เยอะมากอะ คือมีให้เลยเยอะ เลือกเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร แต่เมื่อกี้เห็นผ่านตาน่าสนใจ ไอ้ที่เป็นรูป รูป เออ อันเนี้ย Golden Pig อะ มา เรา เราจะมาลอง Pragmatic Play นะคะ ท่านผู้ชม ค่ายนี้ เกมแบบหน้าประมาณเนี้ย แตกดีมาก มา เราเริ่มต้นเบ็ดที่ สิบ บาท เรามาดูกันว่ามันจะแตกดีไหมนะคะ ท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง ไป ดูสิ Scatter จะเข้าไหม มันก็น่าจะคล้ายๆกับ เอ่อ อะไรนะ Golden โอ เอ็กซ์ ใช่ไหม ที่เป็นรูปวัวกับหนูอ่ะ คล้ายๆกัน แต่อันนี้เป็น Golden Pig นะคะ มี มีวัว มีหมู มีหนู โอ้ อันนี้ก็เป็นหนูจ๋า Golden หนูจ๋านะคะ โอ้ ไปกันรัวๆไปเลย มา คือแบบ เอ้ย โคมแดงมาไหม โคมแดงมาไหม โคมแดง โคมแดง โคมแดงเข้านะคะ ท่านผู้ชม เข้าไหมอ่ะ ไม่เข้าหรอ โอ้ย นึกว่าเข้า ปกติถ้าสมมติเป็น Golden โอ เอ็กซ์ สามแถว คือโคมแดงเข้านะ เออ มา มาดูกัน Scatter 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 เข้าไหม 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 อืม ลุ้นขี้แตกเลยอ่ะ โอ้ มา เฮ้ย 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 มา ยังไง ยังไง มา มา มาอีก มาอีก นี่อ่ะ แตกกันรัวๆเลยจ้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ กับประทัดนะ เจ้าพริกเนี่ย เจ้าหมูเนี่ย เป็นตัวเหมือนวาย อืม มา โคมแดงมาไหม ไม่น่ามา ลักษณะนี้ไม่น่ามาแล้ว ไม่มีอะไรมาเลย อืม จ้ะ ไป ไปกันต่อ ยังไม่เข้า ยังคง bet อยู่ที่สิบบาท มาเพิ่ม bet เพื่อความตื่นเต้นกันหน่อย สิบห้าบาท เพิ่มแล้ว เพิ่มแล้ว เพิ่มห้าบาท เผื่อมันจะแตก แน่ ก็แตกอยู่เห็นปะ โอ้ ตึง ตึง ส้ม ส้มมา เจมา เออ กดไป scatter เข้าไหม เค เอ้าทำไมไม่ได้เคงง โอ้ กดกันแบบรัวๆนะคะ ไป เริ่มเกลือแล้วอ่ะ อืม เกลือของหนูจ๋าในที่นี้คือมันแบบว่า แห้ง แห้งจนเกลือขึ้น เฮ้ย scatter เลยไปแล้ว มันมาแล้วค่ะ scatter หนูจ๋า แล้วก็ได้เจ้าสิงโตมาด้วยนะคะ สามสิบบาท มาเรามาดู scatter รอบนี้ ห้า free spin ค่ะหนูจ๋านะคะ จะได้ไปที่เท่าไหร่ เรามาดูกัน Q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  เออ ไม่มา ไป รอบที่สอง K มา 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 อ่ะ ได้อยู่ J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  ไม่มา สุดท้ายแล้วค่ะ เจ้าหมูมาแล้วค่ะ เจ้าหมู เจ้าหมูจะได้อะไร ไม่ มา mega win สุดท้ายของหนูจ๋าดูสิ จะได้ไปที่เท่าไหร่ เตอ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  ตึ๊ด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 จ้า ยัง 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 ยังคงไม่หยุดนะคะ ยังคงได้กันอยู่รัวๆนะคะ ตอนนี้คือเราได้มาแล้วนะคะ เอ่อกำไรนะ มา ไปกันต่อ ยังคงเบ็ดอยู่ที่ สิบห้า บาทนะคะ อีกนิดนึงอะ อยากลองให้โคมแดงเข้าดู อยากรู้ว่าโคมแดงเข้าแล้วจะเป็นยังไงนะคะ มากดแบบหนูจ๋ารัวๆ เนี่ย เนี่ย โคมแดงมาสักทีดิ ไม่ใช่โคมแดงมาตอนที่แบบว่า เอ่อ ยังไง ยังไง มาไหม มาไหม คิว เจ ได้อยู่ เคมา เฮ้ย ลดลงไปแล้วอะ มากดกันแบบหัวร้อนๆหน่อย มันต้องเข้าดี เฮ้ย เฮ้ย กดกันแบบหัวร้อนๆเลยนะคะ เค อืม เพิ่มเบ็ดกันหน่อย เพื่อความตื่นเต้น ตอนนี้จากเบ็ด สิบห้า บาทเป็น ยี่สิบ บาทแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นุชา วัดกันไปเลย ถ้าหมดตัวก็หมดตัวนะคะ แต่ว่าหนูจับว่ามันแตกอะ ยังไงก็มันดูลักษณะแล้วมันน่าจะ เอ้ย มา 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 อุ้ย มันมาสามแถว แต่ว่ามันไม่เข้าโคมแดงให้อ่ะ เออ มันต้องเข้ากี่แถวอ่ะ อยากรู้อ่ะ เอาเป็นว่า อ่ะ โคมแดงเข้าแล้ว แล้ว แล้ว ถ้าเข้าโคมแดงเข้าแล้วเราจะพอนะคะ ก่อนที่โคมแดงจะเข้านี่เราจะขาดทุนหรือเปล่า เราต้องรอดูนะ ไป กดไปรัวๆ นะ มา อืม เบ็ดที่ยี่สิบ โอ้โห เจ้าหมู เจ้าหมูมา มาสอง สามแถวเลย ไหนดูซิได้ไปที่เท่าไหร่ สองร้อย โอ้โห เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท scatter มาไหม มาอีกแล้วจ้า scatter รอบสอง มา เรามาดูกันว่ารอบนี้จะได้ไปที่เท่าไหร่ Scatter บางทีมันก็เข้าบางทีมันก็ไม่เข้านะมันเข้ายาก บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ โคมแดงคือที่สุด เนี่ยมาอีกไหมมาไหมไม่มา สองรอบแล้วยังไม่เข้าเลย เลขสวยมากเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า บาท มาไหมมาไหมเด้อได้อยู่ คิวขอคิวอีกตัว อีกตัวเอง คิว ได้คิวตลอดเลยอะมาเลยจ้า แต่ได้แค่สองตัวเองอะงงมันต้องมันต้องตรงกันเหรอ เออรอบนี้ free spin ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะได้ไปที่สี่ร้อยหกสิบบาทนะ ก็ยังดีอยู่ก็ยังได้อยู่ไป ไปเกมอีกสักหน่อยเรายังไม่เข้าโคมแดงเราจะยังไม่หยุดนะครับ เราจะรอเข้าโคมแดงก่อนแล้วเราจะ หยุด ไป โอ้ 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 นี่อ่ะมันสุดยอด เฮ้ยเฮ้ย โคมแดงมาว่ะเอ้ยมันก็สามแถวแต่ว่ามันต้องถามแถวสลับกันเหรอมามาเรามาดูกันว่า เรา เราจะได้เท่าไหร่นะคะ มา มาเอ้ยมาว่ะสี่ร้อยหกสิบหกสิบสองร้อยแปดสิบมามาอีกมาอีกแปดสิบมาอีก มาอีก มาอีก ได้ไหมได้ไหมมาอีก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  มาอีกสักนิดนึงมาอีกสักนิดนึงอันนึงอันนึงมามา เอ้ยหมดแล้วนะคะมาสรุป total โคมแดงของหนูจ๋าได้ไปที่เท่าไหร่ เนี่ย มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมโคมแดงหนูจ๋านะคะ โคมแดงหนูจ๋ามันจะได้ไปที่เท่าไหร่นะคะไปดูกันซุปเปอร์หนึ่งพันบาท อืม โคมแดงของหนูจ๋านะแกได้ไปที่ หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นเราจะปิดคลิปนี้ด้วยกำไร สองร้อย สองพัน นะคะ สำหรับวันนี้พอแล้ว ไม่ไปต่อแล้ว ไปต่อเสียตังค์แน่นอน สวัสดีค่ะ